กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมขานะคะในเบรกสุดท้ายของรายการของเรานะคุณผู้ชมนะคะเป็นข่าวใหญ่ข่าวดังข่าวโตในแวดวงนางงามนะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเธอคนนี้คือใครนะคุณผู้ชมขานะคะ มากันที่นะคะข่าวพาดหัวเลยเนาะรวบอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะสายนางงามเวทีดังใครอะนะคะเอี่ยวเจ็ดเว็บพนันนะคะอืมนะคะ คุณคุณ คุณคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วเธอก็ไม่ จริงๆแล้วเธอเป็นคนน่ารักนะลัน เราก็ไม่ไม่รู้ว่าน้องไปทำเว็บพนันเนาะ เขาบอกว่าสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้รับเบาะแสนะคะเรียก ร้องเรียนจากเพจนะคะอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและนะคะตัวแทนสื่อมวลชนกรณีมีสาวอินฟลูเอนเซอร์นะคะหน้าตาดีสายนางงามเวทีดังมีพฤติกรรมนะคะทำคอนเทนต์นะคะโฆษณาให้กับเว็บพนันออนไลน์จำนวนเจ็ดเว็บนะคะมีการระบุชื่อเว็บไซต์และก็แปะลิงก์เข้าสู่เว็บพนันออนไลน์จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาการทราบนะคะต่อมาเจ้าหน้าที่นะคะจึงนำเจ้าหน้าที่ตำรวจไซเบอร์นะคะรวมร่วมกันสืบสวนก็พบว่าพบพยานหลักฐานว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยคนดังกล่าวนะคะอักษรย่อปอปลา ขอสงวนนามสกุล ใครอะปอปลาอายุยี่สิบเก้าปีนะคะใครวะ บ้าจ่างเหรอ แต่บ้าจ่างตัวตัวตัวใหญ่นะ <laughs> บ้าจ่างตัวไม่ตัวไม่เล็กอย่างนี้นะ อันนี้ตัวเล็กนะไซส์น้องนีนะคะ อินฟลูเอนเซอร์สายนางงามเวทีดัง เวทีไหนอะ มันก็ดังทุกเวทีอะ อันนี้อ่านตามข่าวนะคะกูไม่ได้อ่านเองนะคะ พนักงานสอบสวนจึงได้ออกหมายเรียกให้เข้ามารับทราบข้อกล่าวหากระทั่งวันนี้นะคะน้องปอปา น้องปอปาเหรอ ได้เดินทางมาเข้ารับทราบข้อกล่าวหาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ดำเนินคดีนะคะฐานการประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้าเข้าร่วมเข้าเล่นนะคะพนันนะคะในการเล่นนะคะซึ่งมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานนะคะเบื้องต้นนะคะน้องปอปายอมรับสารภาพว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดจริงนะคะโดยสาเหตุที่ตัดสินใจกระทำความผิดในลักษณะนี้เนื่องจากหลงผิด เหรอ และมีปัญหาเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันจึงได้ตัดสินใจทำลงไปทั้งนี้ตนเองน้อมรับความผิดและก็ยินดีเข้าสู่กระบวนการ ตามกฎหมายนะคะ ตัวเล็กๆขาวๆใครอย่า ใครอย่าลั่น ใครอ่ะ เขาก็เดากันบ๊ะจ่างบอกแม่แม่บอกว่าเป็นหนูได้ไหมฉันบอกอีบ๊ะจ่างมึงดูหุ่นเขาก็ดูหุ่นมึงดอก มึงดูหุ่นเขาหลันเข้าใจใช่ไหม บ๊ะจ่างผิวสีแทนตัวเท่าช้าง <laughs> แม่หนูเองไม่ใช่มึงอีบ๊ะจ่างมึงตัวใหญ่กว่าอีนี่สี่เท่า แล้วผิวมึงสีแทน นะคะอืม ก็ไม่รู้นะคะว่าเป็นใคร ดูจากแขนขาแล้วก็น่าจะเป็นผู้หญิง ปอปา ใครวะ ใครวะลัน คุ้นๆน่ะ เราก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ มากันที่ข่าวนี้แล้วกันนะคะโพสต์แรกของเบนซ์เรซซิ่งนะคะหลังคดีสิ้นสุดหกปีนะคะหลังกำแพงสูงนะคะเบนซ์เรซซิ่งที่ถูกจำคุกมานานกว่าหกปีล่าสุดนะคะบทลงโทษในคดีก็ได้สิ้นสุดลงแล้วเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์โชว์ใบสำคัญคดีถึงที่สุดนะคะพร้อม เล่าถึงความรู้สึกหกปีนะคะในเขาเรียกว่ามามหาวิทมหาลัยกำแพงสูงนะคะไม่ใช่มหาลัยชีวิตนะคะมันก็เปรียบเสมือนเป็นมหาลัยกำแพงสูงว่าใบสำคัญคดีถึงที่สุดแล้วนะคะบัดนี้คดีถึงที่สุดแล้วโดยศาลอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาก็คือศาลสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะเบนเลสซิ่งนะคะตอนนั้นเขาเป็นอดีตสามีของแพทณปภานะคะมีลูกด้วยกันหนึ่งคนนะคะ เขาบอกกว่าหกปีในมหาวิทยมหาลัยกำแพงสูงนะคะที่ฝึกให้ผมรู้จักคำว่าอดทนและสอนให้ผมรู้จักคำว่าที่สุด สุดเศร้านะคะเสียใจที่สุดดีใจที่สุดคิดถึงที่สุดลำบากที่สุดและต้องสู้ให้ถึงที่สุดขอบคุณศาลที่ยังคงผดุงความยุติธรรมขอบคุณครอบครัวที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอตลอดเวลานะคะตลอดมาวันนี้ผมจึงอยากจะนำความรู้ทั้งกาจากประสบการณ์ตรงและจากที่ได้ศึกษามานำมาช่วยเหลือให้คำแนะนำกับผู้ที่กำลังเดือดร้อนทางคดีหรือกระบวนการยุติธรรม น้องอินฟลูเอนเซอร์ต้องไปศึกษาแล้วนะรวมไปถึงการไม่ได้รับความเป็นธรรมใดๆเพื่อที่จะได้นะเพื่อที่จะได้นะคะไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของผู้ที่ไม่ประสงค์ดีนะคะ ทางผมมีที่มีมีทีมกฎหมายที่พร้อมจะให้คำปรึกษาแนะนำอยู่หากใครกำลังได้รับความเดือดร้อนหรือต้องการปรึกษาทัก inbox มาหาผมได้โดยตรงเลยนะครับยินดีที่จะเป็นกระบอกเสียงส่งต่อเรื่องราวให้ทันทีครับผมนะคะนั่นก็คือเบนซ์เรซซิ่งนะคุณผู้ชมนะคะปัจจุบันก็ ออกมาทำธุรกิจนะคะสมัยก่อนเขาจะมีร้านของเขาชื่อ Area ห้าสิบเอ็ดอลัน นะคะแล้วก็ตอนนั้นมันเป็นข่าวดังนะเป็นข่าวดังเลยตอนนั้น ตอนนั้นก็เป็นข่าวต้องยอมรับว่าเป็นข่าวดังมากนะคะข่าวดังทุกช่องทุกเว็บทุกอย่างเล่นกันหมดนะคะ แล้วก็ ต้องแจงเงินที่มาที่ไปได้ก็โดนอายุงอายัดไปหมดเลยนะลดลดทุกอย่างที่เป็นทรัพย์สินนะคุณผู้ชมขานะคะจนสุดท้ายเนี่ยความรักของเบนซ์และก็แพทณปภาเนี่ยก็ต้องแยกย้ายแยกย้ายกันไปนะครับเพราะว่าเบนซ์เนี่ยเขาก็ต้องไป เขาเรียกว่าไปต่อสู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของตัวบทกฎหมายนะคะในเรือนจำนะคะส่วนแพทณปภาเนี่ยเขาก็ทำมาหากินเลี้ยงลูกนะคะตอนนั้นนะคะจนทำให้ความรักของเขาเนี่ยมันสะดุดลงนะคะตอนนี้เบนซ์ก็สู้ถึงศาลฎีกาเอ้ยไม่ใช่ศาลศาลฎีกานั่นแหละเนาะ ศาลศาลฎีกาก็คือศาลสุดท้ายแล้วและศาลพิพากษาแล้วว่าเขาไม่ได้ผิดนะคะแล้วก็มีใบสำคัญออกมาให้เบนเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเขาพร้อมจะเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็จะคอยรับฟังแล้วก็คอยต่อสู้ให้กับคนที่เคย เ, เกิดเรื่องราวโดนคดีเหมือนเขาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะพี่เต๋าพร้อมทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ